รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนำจิตอาสาพระราชทาน และประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคาม ร่วมพิธีเปิดซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ที่บริเวณถนนมหาสารคามวาปีปทุมเยื้องโกลบอลเฮาส์จังหวัดมหาสารคาม นายธัญวัฒน์ ชาญพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทานและประชาชนจังหวัดมหาสารคามทุกหมู่เหล่า ร่วมกันประกอบพิธีเปิดซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกและกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดบริเวณซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติ ถนนมหาสารคามวาปีปทุม ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชนเป็นสำคัญ และทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความผาสุกร่มเย็น ทั้งนี้จังหวัดมหาสารคามได้มอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามดำเนินโครงการซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกจำนวน 3 ซุ้ม โดยซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติที่บริเวณถนนมหาสารคามวาปีปทุม ซุ้มที่ 2 เป็นหนึ่งในโครงการและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย โดยจังหวัดได้ดำเนินการก่อสร้างซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพร้อมทั้งอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ภาพพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่กระทรวงมหาดไทย ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ไปประดิษฐานบนซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติ พร้อมเชิญชวนให้จิตอาสาพระราชทาน ประชาชน และภาคส่วนต่างๆ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมดูแลรักษาความสะอาด และพัฒนาภูมิทัศน์บริเวณซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอันเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี การน้อมนำแนวพระราชดำริมาปฏิบัติให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม และความร่วมมือร่วมใจกันทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่หวังผลตอบแทน ในโอกาสเฉลิมฉลองมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 และในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2563